คุณแม่ถมนี่แหละ มีกิจการอันใดเราไปมาหาสู่กันเสมอเหมือนญาติสนิท บ้านผมมีงานที่อำเภอนครหลวง ผมก็ไปนะครับ ไปเชิญ ไปได้ไป เท่าที่ไปได้ยกเว้นแม่ถมนะครับเพราะแม่ถมอายุ101แล้วตอนนี้แม่ถมมานั่งเป็นเกียรตินะครับเป็นมิ่งเป็นขวัญให้ลูกหลานอยู่ด้านในด้วยด้านหน้าบ้านเนี่ยนะครับ แม่ถมมีลูก7 คนนะครับตอนนี้ยังอยู่ครบ ไม่ธรรมดาต้องบอกว่า
ไม่ธรรมดาจริง
พี่สุรัตน์นี่เป็นพี่คนโต นะครับ คนที่ 5โอ้โหคนที่5นะ
คนที่ห้า กัลยรัตน์
กัลยารัตน์โอเค
โอเค
อ๋อพี่รัตน์เนี่ยนะกัลยารัตน์นะโอเค
กัลยรัตน์เป็นน้องเยอะ
เป็นน้องทีนี้ต้องบอกว่า
แต่พี่ตีให้เกียรติ
ให้ความรักให้ความเมตตาญาติพี่น้อง เป็นอย่างยิ่ง ผมต้องเรียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ท่านเห็นปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ด้านหน้าเห็นบ้าน
ถูกต้อง
นะครับที่อยู่ขวามือผมเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ผมอยากจะบอกว่า พี่รัฐมีสองสิ่งนี้ซึ่งสำคัญมาก ประการแรกเลยก็คือ ความรักความเมตตาความสามัคคี พี่น้องรักกันมากนะครับสามัคคีกัน สิ่งเหล่านี้เป็นพลังกายและพลังใจให้ต่อสู้ได้ทุกเรื่อง ผมบอกแล้วความรักเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก เรื่องที่สอง ที่จะบอกว่า ครอบครัวนี้มีก็คือความกตัญญูกตเวที ถ้าครอบครัวใดหรือท่านใดมีเรื่องเหล่านี้ไม่ตกต่ำแน่นอนมีแต่เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แม่ถมอายุยืนได้จนถึง100 ปีเพราะลูกหลานกตัญญูกตเวทีจริงๆนะครับผมสัมผัสได้หลายงานแล้ว แม่ถมยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี นะครับยังอยู่ได้อีกนาน เรื่องที่สองต้องบอกว่า ความรู้ความสามารถต้องมีด้วย จะรอโชคช่วยรอฟ้าบันดาล ไม่มีสิ่งเหล่านี้แน่นอน ความรู้อย่างเดียวก็ไม่พอหลายคนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือจบปริญญาไม่รู้กี่ใบแต่ไม่มีความสามารถทางด้านการบริหารไปไม่รอดเหมือนกัน พี่รัฐผมเชื่อว่าไม่ได้เรียนถึงขั้นไหนหรอกแต่อาศัยความสามารถอาศัยประสบการณ์นะครับ เป็นตัวอย่างให้ลูกหลานได้ จนมีถึงทุกวันนี้เนี่ยไล่มาตั้งแต่ปากทางติดถนนสาย รังสิตนครนายก ที่ดิน โอ้โห ราคาจำนวนต้องบอกว่ามหาศาลยิ่งนะทุกวันนี้มหาศาลนี่แหละครับ ความสามารถประกอบกับความรู้ประสบการณ์ที่มีอยู่ หา คนอื่นมาเรียนแบบได้ยากแต่ต้องเรียนรู้ ต้องบอกว่า มีความรู้อย่างเดียวเก่งอย่างเดียวผมเชื่อว่าไปไม่รอด รู้มากเก่งมากฉลาดมากแต่บริหารล้มเหลว ไปไม่ได้ นี่คือต้องเก่งและบริหารได้ด้วย บอกเก่งไม่กลัวต้องถามว่าบริหารเป็นหรือเปล่า นะครับ งั้นผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่จะประสบความสำเร็จต่อไปก็คือความยั่งยืนของธุรกิจความยั่งยืนของ ฐานะครอบครัว พี่รัฐต้องถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ไปยังลูกยังหลานเนี่ยน้องตูนเริ่มมาจากกิจการนี้แล้วนะครับต้องให้ยั่งยืนและคงทนต่อไปยันลูกยันหลาน ได้อีก คือไม่ได้จบเฉพาะ ยุคพี่รัฐเท่านั้น สุดท้ายนะครับ ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาถ้าวันนี้ ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมครอบครัวนี้ ทุกอย่างที่ทำได้ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันหรืออุดหนุนร้านค้าหรือแม้แต่ให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้ดีมากทั้งนั้นนะครับทำให้เขามีพลังใจในการที่จะต่อสู้ต่อไป สุดท้ายนะครับขออนุญาต อาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่รัฐน้องตูนและ คุณแม่ถมครอบครัวคุณแม่ถมเคารพนับถือศรัทธา
ครับพวกเราทุกคนพนมมือไปด้วยเลยนะครับ
ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญและประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ตลอดไปขอบคุณครับ
ปรบมือให้กับท่านประธานหน่อยด้วยใจ ประธานจะ
สวยทุกวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณ คุณพ่อเกตคุณแม่สมบัติ
คุณพ่อเกตคุณแม่สมบัติ
ซึ่งเป็นคุณปู่คุณย่าของลูก
อ๋อคุณปู่คุณย่าของลูกครับ
นะคะ ที่มีมรดกทิ้งไว้ให้ลูกหลาน
สุดยอด
ถึงได้มีบ้านสวยๆแบบนี้
สาธุ
ไม่ใช่ว่าตัวเอง
ก็ด้วยตัวเองก็ต้องช่วยดำนุบำรุงไว้ด้วยได้
ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคุณปู่คุณย่าทิ้งไว้ให้ทั้งนั้นเลยนะคะ
จ้ะ จ้ะโอ้ยสาธุ
แล้วก็
โอเค
ขอบคุณแขกทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณญาติๆที่มาร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวเราขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ทานอาหารให้อิ่มๆนะคะก็ไม่
ปรบมือ
ค่ะ
ให้กับน้องรัฐหน่อยเป็นกำลังใจให้ชื่นใจอะไรเพิ่มอีกหน่อยเร็วอันหวานซึ้ง มีความรักมาให้ มีหัวใจมาฝากหากว่าเธอต้องการต้องเก็บรักษา ไว้ เพราะหัวใจ ดวงนี้ มีความรักเพราะหัวใจ ดวงนี้ มีความภักดี สุขควร ขอหอมอบอวนด้วยดวง ดอกไม้ ฝากความรักและความห่วงใย ส่ง ไม้เก็บไว้นะเธอ ไกลแสนไกล ใจสุดเสียที เฝ้ารำพึงกับห่วงอ้าว อยู่กลางท้องทุ่งนา รวนตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง อ้าวก่อนนักร้องเขาจะบรรเลง นักร้องเตรียมชุดมาแล้ว ผมไม่ได้มาคนเดียวอย่างที่พี่ชายผมพูดเมื่อกี้ คุณแม่ชวีเนี่ย ตั้งใจมากเหมือนกัน ผมมางานตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่บวงสรวงบูชาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งศาลพระภูมิเดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่ถม ที่บอกความรักได้เลย
นะ กินนอนฟัง
ดังรักพี่เปี่ยมที่เดียวเจ้าเอ๋ย
และ คงรัก ไม่เหมือน
โอ้สามเชยมิเคยแหนงนาย
หน่อยเถิดนะ คงจะไม่เห็นหน้า
ถ้าพี่เป็นเหมือนว่า น้องข้าเสียให้ตาย